ก็สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกคนนะครับ ที่ว่าติดตามผลงานนะครับ และหน้าไม้ยิงปลาและก็งานพันท้าย วันนี้ผมก็จะเอางาน หน้าไม้ยิงปลานะครับ เป็นท้ายคันเหวี่ยงนะครับ เป็นพันท้ายทรงคันเหวี่ยง ไม้ขี้เหล็ก นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะเป็นไม้ขี้เหล็กนะครับ นี่รูปทรงให้ดูลาย ใส่ครอบไกสแตนเลส รางไม้เป็นรางไม้มะค่าแต้นะครับ แล้วก็ตัวจับท่อเป็นลายกระหนก แบบนี้ สาย พี อี ปีก ห้าสิบ ปิดครอบข้างด้วยสแตนเลสลายไทยนะครับ ชักเจ็ดสิบห้านะครับ ช่วงชักเจ็ดสิบห้าทิ้งปลายสี่สิบห้านี่ประมาณนี้นะครับ ไก่เซฟนกนะครับ งาน ช่องทางการติดต่อผมก็เบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม ประมาณนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกแถบหนึ่งอันนี้แถบซ้ายนะ แถบด้านซ้าย รางไม้มะค่าแต้นะครับ ท้ายไม้ขี้เหล็ก ไก่สแตนเลส พันท้ายทรงคันเหวี่ยง ปิดท้ายด้วยแผ่นอะคริลิกลายธงชาตินะครับ ปีกห้าสิบนะครับ ชักเจ็ดสิบห้าทิ้งปลายสี่สิบห้า รูปทรงรวมประมาณนี้ ฝากผลงานด้วยนะครับ เดี๋ยวมีมาให้ชมเรื่อยๆ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรตัวเดียวกับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม นะครับ ย้ำ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า สอง สาม สอง หนึ่ง สาม โอเคครับ